รู้ไหม กลัวไม่ได้จ่ายค่าน้ำมันกู้กู้ชีพเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะ support ค่าน้ำมันรถคันที่เราไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับทุกคน ไม่รู้อ่ะ เพราะถือแกลลอนมาอยู่
อ่านี่ไงนี่ไง
ไหน
นี่นี่พอ
นี่ไง นี่ครับ เติมไปเท่าไหร่เดี๋ยวดิวจ่ายให้ แล้วดิว support ให้มีกี่ถัง
ครับครับครับ ไม่ถังเดียว
มีถังเพิ่มไหมครับ
ถังอีกถังนึงมันมีมีอยู่ครับ
เอาเต็มเต็มนี้เลยครับ น่าจะมีถังเพิ่มเนาะ
มันมีอยู่อยู่นะแต่ว่ามันมีมันยังมีน้ำมันแล้ว
ไปไปเอามาเพิ่มก็ได้ลูกไป อ่าไปเอามาเต็ม support น้ำมันนะครับวันนี้เรามีทีม เรือด้วยนะครับเราจะเอาเรือลงเรือลง เดี๋ยวให้เด็กๆให้เด็กๆเอาไว้จ่ายเนี่ยจ่ายค่าน้ำมัน อ่ะให้เปอร์เอาไว้จ่ายค่าน้ำมัน support ค่าน้ำมันมาดูเรือเนี่ย จะมีทีมเรือเอาฝนตกแล้วครับเนี่ยจะมีเรือ มีทีมของเรานะครับที่มาสมทบนะครับก็คือ ไม่ใช่ทีมพี่ดิวนะอันนี้ก็คือพี่ดิวมาสมทบพี่ๆเขาอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นทีม support นะครับ
ถังนั้นมา
ขอบคุณครับ บ้านน้ำไม่ท่วมเหรอลูก ฝนฝนเริ่มตกแล้ว ฝนเริ่มตกแล้ว รู้รู้ใช่ไหมว่าพี่ดิวมาช่วยคนใต้ รู้ไหม ไม่รู้ อ่ายังไม่รู้ที อยากถ่ายรูปกับพี่ดิวไหม อ่ะหกร้อยแปดสิบโอเคเพิ่มเลยลูก support นะครับทุกคน คันนี้มีน้ำมันไหมครับเนี่ย เต็มถังเนาะ
ลอง
ระวังรถ
เป็นผู้จัดการของมูลนิธิ
อยู่กับผู้จัดการนะครับชื่อเฮียอะไร
เฮียหลู
เฮียหลูนะครับวันนี้เฮียก็คือดิวอ่ะช่วยค่าข้าว หนึ่งพันสองร้อย กล่องดิวจ่ายให้ทั้งหมด
ใช่
ใช่ครับ มอบอะไรครับ
ใบโบ
ก็คือข้าววันนี้ข้าวพันสอง
นี้ทั้งหมด แสนเจ็ด แสนเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
อุ้ย อันนี้ที่โอนไปยอดก่อน
ใช่ใช่เป็นอนุโมทนาจากมูลนิธินะครับ
อ๋อ ตอนแรกดิวบอกว่าดิวไม่ไม่เอาใบพวกนี้ก็ได้
อันนี้เอาไปเอาไปหักค่าใช้จ่ายของบริษัทได้แต่หักภาษีไม่ได้
ครับ ดิวเข้าใจโอเค
อ่า ครับรับโมทนาบุญนะครับ
ก็คือรอบแรกที่เราโอนไปแสนเจ็ดแล้วก็วันนี้อีกนะครับเราช่วยอีก หนึ่งพันสองร้อย กล่อง
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับ
รับโมทนาบุญนะครับ
ครับ แล้วก็
นี่คือกับข้าว
ทีมของเรานะครับเต่าบอกเก่งนะครับอยากจะบอกว่ากับข้าววันนี้น่าจะมีหลายเมนูเดี๋ยวเราไปถามแม่ครัวกันด้วย
คืออย่างนี้ ทางทางที่เราไปเนี่ยมันเป็นที่จะนะเป็นอิสลามทั้งหมด ของทุกอย่างจะต้องเป็นฮาลาล
อ่า
มันเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่ที่เฉพาะเฉพาะเจาะจง
ครับ
แล้วเขาต้องอะไรทุกอย่างต้องเป็นฮาลาลแม้กระทั่งเนื้อไก่ที่เราเอาขายไปนะเขาก็ไม่อยากกินนะ
ครับ
เขาต้องเห็นว่า ไก่นี้มาจากฮาลาลที่พวกเขาทำ ฉะนั้น
ก็เลยเป็นโรงเจมาทำที่โรง
เราเราถึงจะต้องทำที่เป็นเป็นพื้นพื้นก็คือไข่ไข่เจียวไข่ดาว
ครับ
แล้วก็พวกหมี่แล้วก็ปลากระป๋องห้ามยำ
อ่า โอเคเลยครับ
แค่นั้น ครับ
นี่ครับ วันนี้ หนึ่งพันสองร้อย ชุดทุกคน นี่ครับ